แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว AU นะครับ สกุลเงิน AU เราจะเห็นนะครับว่า ราคานั้นยังไม่สามารถที่จะเบรก นะครับโซนแนวต้าน swing high ขึ้นไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับเขายังทำกรอบอยู่ใน แนวโน้มของเทรนขาลงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังนั่นไม่ได้ CHoCH ไม่ได้เนาะดังนั้นนะครับเรายังมองว่าตัวของสกุลเงิน AU เนี่ย ยังอยู่ในโซนของแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ดังนั้นโซน แนวที่เราให้ความสนใจเนี่ยของสกุลเงิน AU เนี่ย คือโซนการ sell ที่โซนแนวต้าน ซึ่งตรงนี้มีสัญญาณในการ sell เมื่อคืนนี้ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอสัญญาณอีกครั้งหนึ่งที่ โซนแนวต้านราคาแถวแถว 0.66592 และโซนแนวต้านตัวหนึ่งก็คือราคา 0.66467 เรามาดูกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน ที่ 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไหลลงมารอขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านอีกครั้งหนึ่งที่ 1 นะครับหาจังหวะเนี่ยแท่งเทียน PA Sell นะ เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell ที่โซนแนวต้านอีกครั้งหนึ่งเราจะ sell กลับลงมาและมาเก็บ TP เนี่ยที่ราคา 0.66249 ครับ ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ใน คู่สกุลเงินของตัว AU วันนี้นะครับ